สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพามาที่เมืองพิษณุโลกนะครับ สะพานที่เห็นนี่เป็นสะพานพระพี่พันสุพรรณกัลยาครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับ ผมจะมาทำความรู้จักกับวัดครับ วัดจันทร์ตะวันตกครับ ซึ่งสร้างโบสถ์อยู่ครับ ยังไม่เสร็จดีครับ ครับ ความสวยงามนะครับ เป็นสีทอง รั้วก็เป็นสีทองหมดครับ พาเดินชมใกล้ๆครับ วัดจันทร์ตะวันตกครับ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อมากเลย สวยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในวัดนะครับ นี่ครับภายในวัดที่กำลังก่อสร้างอยู่ สวยครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เวลาอีก สักกี่ปีถึงจะสร้างเสร็จ แต่โดยรอบแล้วสวยครับ นี่คือโบสถ์สร้างใหม่ของวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ จบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ